สวัสดีครับนิสสันนาวาร่า ปี09นะฮะคันนี้ พร้อมล้อยาง ขอบ18ใหม่ทั้งชุดเลย4เส้นนะ ปี2025ยาง2025เฉพาะชุดนี้ก็ 20,000 กว่า ส่วนบอดี้รถนะได้เดิมอยู่ได้เดิมแต่ส่วนกระบะน่าจะเคยเก็บ ทั้งลูกมาแต่ว่า บางๆนะนี่เม็ดองเม็ดอาร์ตไม่ได้โป๊หนาแบบบางๆ หน้าเดิมนะฮะหน้าเดิมเป็นตัวกระจกไฟฟ้า เป็นตัวกระจกไฟฟ้า บอกว่ามีขานิดนึง ไม่เยอะนะคันนี้มาอยู่ที่190,000ตีไป200,000ไป ภาษีมีนา69ตัวฟิล์มตัวอะไรก็ เย็นฉ่ำเลยนะเย็นฉ่ำ ไม่ต้องไปติดเพิ่ม ไม่ต้องไปทำเพิ่มน่าจะติดมาใหม่ๆอยู่ ซอกเดิม น็อตไม่มีรอยถอด ซอกเดิมตะเข็บเดิม ไม่แท้นะไม่แท้ ให้ดูห้องเครื่อง เครื่องแห้งๆเลย นะเครื่องไม่เยิ้ม เครื่องไม่เยิ้ม นะเครื่องไม่เยิ้มไม่มีซึม หน้าเดิมนะคานเดิมเลยคานเดิมแก้มซ้ายขวาเดิมเลย อันนี้ผมน้ำผมฉีดไปนิดนึง น็อตไม่มีถอดนะฮะไม่มีรอยขันไม่มีรอยถอด ตัวบอดี้ได้เดิม ฝากระโปรงน็อตไม่มีรอยถอดในหน้าเดิม คานหน้าเดิมเลยติ๊กเกอร์ฝากระโปรงเดิมฮะนี่ สติ๊กเกอร์อยู่ครบฝากระโปรงไม่เคยถอด ฝากระโปรงเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบ เป็นการความร้อนสมบูรณ์นะเพราะว่ารถใหม่มันยังไม่เยอะ ถือว่าสวยอยู่ ทรงสวยเลย ทรงดี คัสซีไม่มีผุนะคัสซีสวยเลยนี่ คัสซีของนาวาร่าก็จะประมาณนี้อันนี้เป็น เดิมจากโรงงานนะฮะบางคนไม่เข้าใจคิดว่ารอยเชื่อมรอยต่อ เป็นแบบนี้ฮะจากโรงงานเลยคัสซีใหญ่ๆ คัสซีใหญ่มากตัวนาวาร่า นี่ ครับไม่ผุ คัสซีไม่ผุไม่ดาม รถผมขับใช้งานกับทุกวัน คัสซีสวยฮะคัสซีสวยไม่มีผุไม่มีดาม ลอนกระบะก็สวยลอนไม่ผุ ยางดีสี่เส้น liner มีให้นะ liner ฝาตรงฝาท้ายนี่เม็ดองเม็ดอาร์คแต่ลูกกระบะน่าจะเคยทำสีแต่ว่าไม่หนานะ แค่เก็บสีให้มันดูสวยงาม เนี่ยช่วงล่าง คัสซี สีสวยนะสีสวย คัสซีสวย โอเค เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูฮะเล่มเอกสารครบเลยคันนี้ติดเครื่องให้ดูรถไม่มีรอยทงรอยถอด ติดเครื่องให้ดูเครื่องดีฮะไม่มีไอไม่มีพ่น เกียร์แน่นชิดนะฮะแอร์เย็นฉ่ำเลยคันนี้เกียร์แน่นชิด เครื่องดีฮะ เครื่องดีเลยขับไกลปกติเลย เครื่องดีแอร์เย็น เลขไมล์อยู่ที่นี่ 197,000นะ ตีไป 200,000 ไป ตีไป 200,000 โอเคครับสนใจก็ 093-137-2932 รายละเอียดเพิ่มก็โทรมาครับ 139,000 บาทครับผม 139,000 บาทครับ คุยกันถูกคอถูกใจลดให้ได้ครับผม เดี๋ยวลืมเปิดระบบไฟให้ดู ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอเคครับ